สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็น Honda City Type Z นะคะ รถยนต์ปี 02 ค่ะทุกท่าน ราคาเงินสด 79,000 บาทนะคะ หรือท่านใดต้องการจะผ่อนก็สามารถที่จะดาวได้นะคะ ดาว 9,000 บาทค่ะ ผ่อนชำระเดือนละ 2,000 กว่าบาท 36 งวดนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สนะคะ ทุกท่านช่วงล่างดีค่ะเลี้ยวไม่ดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ทุกท่านไม่มีดังนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะนะคะ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะทุกท่าน รถยนต์ราคาเบาๆนะคะ มาพร้อมเงื่อนไขดีๆ แบบนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่นะคะ สามารถที่จะติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่หลังโรงพยาบาลมะการักษ์นะคะ ทุกท่าน ติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนได้หมดเลยนะคะ ทุกท่านเงื่อนไขดีๆ แบบนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะคะสำหรับรถยนต์มือสองที่ราคาประมาณนี้นะคะ ทุกท่านค่อนข้างหายากเนาะส่วนใหญ่เขาจะขายเงินสดกันนะคะ แต่เจ้านี้มีบริการดีๆ แบบนี้นะคะ ท่านใดที่หาอยู่นะคะ ในละแวกไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะคะ สนใจโทรไปได้เลยนะคะ ทุกท่านนัดดูรถทดลองขับโดยตนเองได้เลยค่ะแอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางเราก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ทุกท่านเพื่อโทรนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ